คนอะไรไม่สำนึกเงินทองที่คนอื่นเขาช่วยเหลือมานี่ไปอวดไปอ้างว่าเอาเงินของเอาเงินของป๋าคนนู้นไปประหลอกเอาเงินของป๋าคนนู้นไปช่วยอีคนนี้พออีคนนี้มันมีป๋าคนใหม่มันมีป๋าหลายป๋ามึงอิจฉาเขานะมึงอิจฉาเขาถ้ามึงมีดีจริงๆมึงต้องมีหลายคนอุปถัมภ์มึงถ้าปากมึงมันมีคุณค่ามันมีเสน่ห์จริงๆต้องมีคนหลายคนอุดหนุนมึงสนับสนุนมึงมึงต้องมีพี่มากกว่าหลายคนมากกว่าหนึ่งคนมึงต้องมีแม่มากกว่าหนึ่งคนสองคนสามคนที่มึงมีอยู่นี่เพราะอะไรมึงตายเพราะแม่มึงคนรองแม่รองมึงคนเดียวเลยนะมึงไปศรัทธามึงไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึงเอาตัวมึงไปปักหมุดอยู่กับอีแม่คนรองมึงคนเดียวนะแล้วแม่คนรองมึงทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าไอ้พวกที่มันขายของออนไลน์ไหมกูถามหน่อยนะแม่มึงทำให้ชีวิตมึงดีกว่าไอ้พวกที่มันขายของออนไลน์ที่มันมีแม่ยกหลายคนที่มันมีแม่ เอฟ ซี หลายคนมีทั้งพี่มีทั้งแม่มีทั้งพ่อมีทั้งพี่ทั้งน้องนะมึงสู้ไอ้คนที่มันมีหลายคนได้ไหมนะอย่างกูที่กูมีพี่พี่อุปถัมภ์พี่สนับสนุนพี่ เอฟ ซี หลายๆคนที่ช่วยกันซื้อกางเกงเนี่ยอย่างพี่กูเป็นคนจนนะอ่ะคนนี้ซื้อตัวนี้ให้อีกคนนี้ซื้อตัวนี้ให้อีกคนนึงช่วยซื้อกระโปรงหนึ่งตัวอย่างป๋าเทียนทองพี่เทียนทองนี่นะมีพลังหน่อยแม่พี่เมรีพี่กนกกรหรือพี่ๆหลายๆคนมีกำลังหน่อยอ่ะพี่เอาสิบตัวพี่เอายี่สิบตัวคนไม่มีคนที่มีน้อยอ่ะหนูพี่เอาไปตัวนึงนะหนูพี่เอาสองตัวนะช่วยกันสนับสนุนแต่แม่มึงนี่กระติบข้าวมึงเต็มหลังบ้านมึงเต็มหลังมึงนี่แม่มึงเหมาไหมกูถามหน่อยฮะ
ทุกคนแปลกใจไหมทำไมผมไม่ทำอะไรให้กันนักกันหนาทำไมอีเสียสูตรทำไมต้องมาด่าผมทุกวันทุกวันด่าระเบิดเถิดเทิงอะไรก็ไม่รู้
เป็นจังใดขายติ๊บเข่าได้ติขายติ๊บเข่าบ่ได้บ่คือมาใส่คือมาหายแท้แม่คิดเบิ่งติ๊บเข่าจนดอกติ๊บเข่าจนหมู่แม่มึงคือบ่ซื้อแม่มึงคือบ่เหมาฮะมึงขายติ๊บเข่าบ่ได้ติ๊บเข่าเต็มห้านอาญะอยู่นั่นมึงคือบ่บอกป๋าสร้างห้างอันซอยซื้อของมึงแม่ป๋าป๋ามาเหมาติ๊บเข่าให้ข่อยแน่นี่เต็มอาญะอยู่ทั้งหลังนี่มาเหมาให้ข่อยแน่ทั้งกระตอกทั้งกระตานี่แม่เต็มห้านอยู่ห้านนั่นมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชั้นพุ่นเต็มอยู่ทุกชั้นติ๊บเขานี่บ่แม่นติ๊บเขาเอามาใหม่เด้ติ๊บเขาตั้งแต่ปีพุ่นขายบ่ออกสามปีมาแล้วมึงคือบ่บอกป๋าสร้างห้างซอยซื้อของมึงแหม่มึงสิเอาเงินไปให้เขาให้ไปเล่มดาเขาเฮ็ดอีหยังเออของเจ้าของอาญะอยู่บ่ได้ขายสรรหาไปหาว่าวานไปซอยเสียให้เขาเอาเงินให้ผู้อื่นบัดของเจ้าของอาญะอยู่บ่มีปัญญาขายแล้วบัดนี้ไปท่วงท่วงหาสแตกหยังเงินป๋าสร้างห้างบ่แม่นเงินมึงคันมึงมีปากมึงมีดีปากมึงมีเสน่ห์มึงก็ได้เงินเพิ่นเท่านั้นแล้วเพิ่นก็ซื้อซอยมึงเท่านั้นแล้วเพิ่นสิเอาเงินสองหมื่นมึงมึงสิเอาเงินสองหมื่นเพิ่นไปให้ผู้อื่นเฮ็ดอีหยัง ไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลยมึงอย่าหาว่าสิ่งที่มึงเฮ็ดนั่นล่ะมึงทำเพื่อเจ้าของผู้เดียวนั่นล่ะมึงน่ะ มึงเฮ็ดเพื่อเจ้าของล้วนๆที่เว้านี่เว้าหยังเว้าเอาดีเขาเจ้าของว่าเจ้าของนั่นเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นอีพ่อสายบุญ มึงรู้โตบ่สิ่งที่มึงเว้านั่นล่ะบ่มีผู้ใดสอนมึงแม่มึงก็บ่บอกมึงแต่ว่ากูสิบอกมึงสิ่งที่สิ่งที่มึงเว้านี่ล่ะที่มึงยกเจ้าของมึงว่ามึงดีจังสั่นมึงดีจังสี่นี่ล่ะมึงน่ะบัก บักอีหยังวะบักหลงตัวเอง เออ บักหลงตัวเองย่องย่อว่าเจ้าของเป็นคนดีเป็นคนเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้มึงให้อีหยังเขาที่แรกมึงก็แท้แล่แท้แล่ขับรถไปหาเขาอยู่บ้าน นี่ไปหาอันอุปกรณ์อันไล่สดอุปกรณ์อีหยังนี่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมึงนี่ ไปเฮ็ดอีหยังไปเฮ็ดไอไปติดตั้งอะไรในโทรศัพท์นะไปช่วยทำระบบโทรศัพท์ทำระบบขายของมึงนี่ปัญญามึงบ่มีอีหยังจากอย่างอื่นเลยกูไล่สดนี่กูขายของนี่ตั้งแต่มึงออกไปจากกูกูม้างกล้องม้างอีหยังม้างอุปกรณ์มึงพังเอาไปกองอาญะไว้อยู่ข้างบ้านพุ่นมันหก กูใส่โทรศัพท์กูสองจอนี่กูไล่สดกูขายของของกูแต่ดนแต่ไหนแต่ไล่มาเออ ฮู้บ่ว่าวิชาของมึงนั่นเอาไว้ใส่ผู้เดียวซามึงอย่า เสนอเอาไปให้ไผมึงอย่าสันแหลนเอาไปให้ผู้ใดใส่อีกบาดนี้ ไปหาอ้างไปหานี่เขาเขาอยู่บ้านเขาดีๆเจ้าของแท้แล่แท้แล่ไปหาเขาว่าแต่ผู้ใดมีประเด็นแซ่แล่แซ่แล่แซ่แล่แท้แล่ไปโลดไปหาเขาพอวอพอวอ แกนแท้นั่นมึงนอนหน้าอยู่พุ่นเขาก็อยู่ของเขาดีๆอันนี้บ่แม่นกูเข้าข้างเขาเด้อกูสิบอกให้แต่ว่าความเป็นจริงก็คือมึงนั่นเอาหัวมึงมุดไปหาเขาเองเขาอยู่ไสเขาเป็นอีหยังอีหยังเจ้าของนั่นแท้แล่แท้แล่ไปพอวอพอวอไปหาเขาโลดไปนั่งสีเขาปันจิมปันเจือน้ำเขามากูสิเฮ็ดนั่นให้มากูสิเฮ็ดนี่ให้เขาร้องขอมึงบ่เขาบ่ได้ร้องขอมึงจักเม็ด บักอันนี้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง ตั้งแต่กี้เขาก็บ่มีมึงเขาก็อยู่ได้ มึงนั่นแหละแท้แล่แท้แล่ไปหาเขาไปเอาประโยชน์จากเขาไปเกาะแสงเขาตอนที่เขามีประเด็น พอเขามีประเด็นพอเขามีคนสนใจมึงก็มุดหัวมึงไปหาเขาไปเกาะเขา แล้วมาเว้าเอาดีเขาเจ้าของ บ่มีผู้ใดบอกมึงกูสิบอกมึงบักสันดานบ่ดี เว้าเอาดีเขาเจ้าของบ่มีผู้ใดบอกบ่มีผู้ใดสอนบักหลงตัวเอง แต่ละคนแต่ละคนนี่ว่าแต่เขามีประเด็นหยังว่าแต่เขามีกระแสหยัง ปีนเขาไปหาเขาโลดมึงนั่น ตั้งแต่อีเอ็นมันตั้งบริษัทก็สร้างสร้างเขาคือสิตายสร้างสร้างเว้านั่นกูนี่สร้างเขาคือสิตายบาดนี้มุดไปหาเขาพี่เทียนทองสวัสดีค่ะพูดท้องถิ่นอีกแล้วไปละเอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่โอ้ยอย่าเพิ่งไปสิป้าป้าขาวันนี้ป้าอย่าไปนะคะ <laughs> อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนเออหนูศูนย์เนาะ คนอะไรไม่สำนึกเงินทองที่คนอื่นเขาช่วยเหลือมานี่ไปอวดไปอ้างว่าเอาเงินของเอาเงินของป๋าคนนู้นไปประหลอกเอาเงินของป๋าคนนู้นไปช่วยอีคนนี้พออีคนนี้มันมีป๋าคนใหม่มันมีป๋าหลายป๋ามึงอิจฉาเขานะ มึงอิจฉาเขาถ้ามึงมีดีจริงๆมึงต้องมีหลายคนอุปถัมภ์มึงถ้าปากมึงมันมีคุณค่ามันมีเสน่ห์จริงๆต้องมีคนหลายคนอุดหนุนมึงสนับสนุนมึงมึงต้องมีพี่มากกว่าหลายคนมากกว่าหนึ่งคนมึงต้องมีแม่มากกว่าหนึ่งคนสองคนสามคนที่มึงมีอยู่นี่เพราะอะไรมึงตายเพราะแม่มึงคนรองแม่รองมึงคนเดียวเลยนะมึงไปศรัทธามึงไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มึงเอาตัวมึงไปปักหมุดอยู่กับอีแม่คนรองมึงคนเดียวนะแล้วแม่คนรองมึงทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าไอ้พวกที่มันขายของออนไลน์ไหมกูถามหน่อยนะ แม่มึงทำให้ชีวิตมึงดีกว่าไอ้พวกที่มันขายของออนไลน์ที่มันมีแม่ยกหลายคนที่มันมีแม่ เอฟ ซี หลายคนมีทั้งพี่มีทั้งแม่มีทั้งพ่อมีทั้งพี่ทั้งน้องนะมึงสู้ไอ้คนที่มันมีหลายคนได้ไหมนะอย่างกูที่กูมีพี่พี่อุปถัมภ์พี่สนับสนุนพี่ เอฟ ซี หลายๆคนที่ช่วยกันซื้อกางเกงเนี่ยอย่างพี่กูเป็นคนจนนะอ่ะคนนี้ซื้อตัวนี้ให้อีกคนนี้ซื้อตัวนี้ให้อีกคนนึงช่วยซื้อกระโปรงหนึ่งตัวอย่างป๋าเทียนทองพี่เทียนทองนี่นะมีพลังหน่อยแม่พี่เมรีพี่กนกกรหรือพี่ๆหลายๆคนมีกำลังหน่อยอ่ะพี่เอาสิบตัวพี่เอายี่สิบตัวคนไม่มี คนที่มีน้อยอ่ะหนูพี่เอาไปตัวนึงนะหนูพี่เอาสองตัวนะช่วยกันสนับสนุนแต่แม่มึงนี่กระติบข้าวมึงเต็มหลังบ้านมึงเต็มหลังมึงนี่แม่มึงเหมาไหมกูถามหน่อยฮะ แม่มึงเหมาไหมมึงคิดดีๆแล้วมึงจะพอมึงพอเขาคนอื่นที่เขาขายของได้นี่มึงก็จะไปว่าเขานะ คนเราขายของออนไลน์มีลูกค้าหลายคนมีพ่อแม่พี่น้องมี เอฟ ซี หลายๆคนมีแม่ยกหลายๆคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐศรีแก่ชีวิตแล้วกูจะบอกให้นะไม่ต้องไปจำไปยึดติดกับคนคนเดียว ทำไมน่ะเหรอ อย่างมึงไงมันไม่เจริญการเคารพคนหลายคนน่ะ มึงเข้าใจคำว่าเคารพไหม ไม่จำเป็นต้องไปรอเอาเงินเอาเงินมึงไม่จำเป็นต้องไปยึดติดที่จะไปเอาเงินกับแม่มึงคนเดียวไปเคารพนอบนอบอยู่คนเดียวแล้วแม่มึงเกลียดใครมึงก็เกลียดด้วยทั้งโลกนะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะมีให้หลายๆคนมันจะดีนะมึง มึงเข้าใจไหม นะมีให้หลายๆคนมันจะดีนะถ้ามึงมีคนรักมึงหลายคนมันจะดีนะกูจะบอกให้กูเป็นพี่มึงนี่นะกูอายุมากกว่ามึงนี่กูบอกมึงได้นะการที่เรามีคนรักหลายๆคนมันจะดีนะ กูจะบอกให้ เออ แล้วเป็นไงล่ะพอมึงยึดติดอยู่กับคนคนเดียวแม่มึงนี่ไปไหนก็ไม่ได้แม่มึงจะไปตรงไหนก็ไม่ได้เพราะมึงดูอยู่แล้วพอมึงไปเห็นคนอื่นที่เขาได้ดีกว่าเป็นไงคะ ดิ้นจะเป็นจะตายทั้งๆที่แม่มึงที่มึงยึดติดอยู่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะให้มึงได้เท่าคนอื่นเขานะอย่างพี่เทียนทองเนี่ยมาช่วยร้านนี้แล้วไปช่วยร้านโน้นไปช่วยร้านโน้นไปช่วยร้านนี้ไปช่วยร้านนู้นมึงตามดูนะเขาไม่ได้ซื้อร้านเดียว นะเขาไม่ได้ซื้อร้านเดียวที่มึงพูดถึงเขาเพราะอะไรมึงอิจฉาเขา เพราะแม่มึงทำอย่างเขาไม่ได้ กูจะบอกให้ตอนนี้มึงคืออิจฉากูจะบอกตรงๆกูจะพูดเต็มปากกูเลยมึงคืออิจฉาแล้วมึงปิดกั้นต่อมอิจฉานั้นไม่ได้จนเอาออกมาระเบิด มึงทนไม่ได้ที่เห็นอีส้มเน่ามันได้รับการอุดหนุนการสนับสนุนมึงทนไม่ได้ที่เห็นกูถูกได้รับการสนับสนุนได้เห็นกูได้รับการอุดหนุนต่างๆนะ กูมีพี่หลายคนช่วยกันซื้อคนละตัวสองตัว นะ มึงทนไม่ได้แล้วไปหาว่าเขาอยู่ฝั่งนั้นเขาอยู่ฝั่งนี้ลูกค้าคือลูกค้าพวกกูเป็นแม่ค้าออนไลน์พวกกูเป็นคนขายของออนไลน์มีลูกค้าเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีขายของได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ลูกค้าคือลูกค้า ความเคารพยกไว้ต่างหากมึงเข้าใจไหม ความเคารพยกไว้ต่างหากพี่กูบางคนนี่ไม่เคยช่วยกูซื้อของเลยแต่อยู่หลังบ้านให้ความอบอุ่นให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับความคิดเห็นอะไรต่างๆพี่กูบางคนนี่ไม่เคยไม่เคยซื้อของนะไปไหนมาไหนคอยดูแลคอยบอกคอยเตือนว่านี่น้องๆนี่มีประเด็นนั้นนะนี่มีประเด็นนี้นะน้องต้องระวังนะคนนั้นมันเริ่มด่าน้องแล้วนะคนนี้มันเริ่มจ้องน้องแล้วนะน้องเอาอะไรมาขายคนนู้นเขาขายราคากันเท่านู้นนะน้องนะดูไปดูเพจนู้นนะเขาขายอันเนี้ยผ้าอันนี้เขาขายกันราคาเท่านี้เท่านี้เราเอามาขายราคาเท่าไหร่เราต้องดูนะ เขาไม่ต้องให้เงินกูเลยกูก็เคารพเขามึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจความรักไหมระบบความรักความผูกพันความให้ใจกันน่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทุกอย่างนะเว้ยเออกูจะบอกให้ นะไม่ได้ไปยึดติดขนาดนั้น แล้วนี่อะไรเห็นเขาได้เงินเห็นเขาได้ดีกว่าแล้วมึงก็ไปไล่ด่าเขาแล้วแม่มึงให้เขาได้มากอย่างนั้นไหมล่ะแม่มึงสามารถให้เขาได้มากเหมือนที่พี่เทียนทองไปซื้อของเขาไหมแม่มึงให้มึงมากกว่าไหมฮะแม่มึงไปเปย์เขาได้มากกว่าไหมอย่างพี่เทียนทองเขามาซื้อของร้านกูนี่นะมึงก็หาว่าเขาอยู่ฝั่งนั้นเขาอยู่ฝั่งนี้เขาเป็นลูกค้ามึงเขาเป็นผู้สนับสนุนนะเขาเป็น เอฟ ซี เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีซื้อร้านนี้ไปซื้อร้านนู้นเราไม่ยึดติดกันว่าพี่จะเป็นของใครพี่ไม่ใช่ของใครลูกค้าไม่ใช่ของใครมึงนะลูกค้าไม่ใช่ของใครแล้วความนับถือกันเนี่ยมันไม่ต้องแยกหรอก ร้อน นะ ถูกสอนมันยังไงวะ การที่เราจะเคารพนับถือใครเนี่ยมันไม่ต้องแยกว่าอยู่ฝั่งไหนหรอกมันขึ้นอยู่กับว่าเขาดีกับเราหรือเปล่า ถ้าเขาดีกับกูนี่นะกูจะเรียกเขาว่าพี่ก็ได้กูจะเรียกเขาว่าพ่อก็ได้กูจะเรียกเขาว่าแม่ก็ได้กูจะเคารพนอบนอบถ้าเขาดีกับกูนะต่อให้ไม่ให้เงินแต่เขาบอกเราสอนเรานะเขาเอ่อหาประเด็นอะไรที่แบบว่าเราถูกโจมตีนะความเป็นห่วงความเป็นใยความอะไรกันมันหมายถึงความผูกพันมันอยู่ที่ใจเว้ยใช่พี่ตุ้มมันอยู่ที่ใจแล้วพี่พี่ เอฟ ซี หนูหลายคนที่อยู่ต่างประเทศนะพี่ให้เงินหนูไม่ได้นะให้เงินแม่สาไม่ได้แต่มีความห่วงใยที่เขาบอกได้สื่อสารได้นี่หนูตอนนี้หนูกำลังถูกโจมตีเรื่องนั้นเรื่องนี้นะเออถ้างั้นน่ะหนูจะไม่ขายอันนี้แล้วพี่หนูจะไปเอาอย่างใหม่มาขายก่อน ความเป็นห่วงเป็นใยกันมันไม่ใช่แต่ว่าจะต้องเป็นเงินสองหมื่นหรือเป็นเงินเท่าไหร่นะเว้ยมึงมึงไม่เข้าใจหรอกนะมึงไม่เคยผูกพันกับใครนอกจากสัตว์ที่มันพูดไม่ได้ ใช่พี่สุภชัยกัลยาณมิตรนะมันไม่เคยมีกัลยาณมิตรอย่าทำให้บริวารกูเดือดร้อนบริวารมึงคือหมากับไก่กับเป็ดวัวบริวารมึงน่ะ บริวารมึงมีแต่หมาเป็ดไก่มีแต่วัวมีอะไรบริวารมึงน่ะ วันวันบางวันมึงก็ด่าบริวารมึงเวลามึงนั่งไลฟ์อยู่บริวารมึงด่ามึงบักบักบักห้าน่ะไก่ด่ามึงน่ะไก่ด่ามึงน่ะเห็นไหมขนาดบริวารมึงยังด่ามึงเลย นั่นน่ะบริวารมึง แม่ พูดเอาดีเข้าตัวนะกูว่าแล้วกูว่าแล้ว รายต่อไปนะ สำนึกไว้เลยใครที่เคยโทรหามันนะคุณเป็นรายต่อไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกูกล้าฟันธงกูกล้ารับประกันได้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กูก็กล้ารับประกันว่าใครที่เคยโทรสนทนากับมันเคยสนับสนุนอะไรมันที่มันเคยเรียกชื่อแบบหน้าจอแบบว่าอย่างนั้นนะนะไม่นานกูบอกได้เลยกูกล้าฟันธงเลยกูกล้าการันตีเลยอะไรก็ช่างใครก็ช่างที่สนทนากับไอ้นี่นะ ตุย ไม่นาน